นี่ไม่ใช่สะพาน มันกำลังขยับ วิ่ง
วิ่งเร็ว
เร็วเข้า
ดึงฉันขึ้นไปเร็วเข้า ยิง
พ่อบุญธรรมปากทางอยู่ตรงนั้น
ชิงหลัวยิงเลยสิ ชิงหลัวยิงเร็วเข้า ยิง
ชูจิว เชือกมา
ได้เลย
คุณไปก่อน
ไปด้วยกัน
เชือกเส้นเดียวรับสองคนไม่ไหวไปซะ
ถ้าจะไปก็ต้องไปด้วยกันสิ
เราจูเร็วเข้า งูงูนั่นงู
ไปกัน
งู เราจู
จับให้แน่น กระโดด
ชิงหลวง เราจู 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 นี่รีบหาทางช่วยพวกเขาเร็ว
ถ้าแกอยากเป็นวีรบุรุษขนาดนั้นไม่มีใครห้ามแกหรอก
ลูกบุญธรรมคุณก็ตกลงไปด้วยคุณไม่สนความเป็นความตายของเธอเลยเหรอคุณยังเป็นคนอยู่ไหม
ทำไมไม่มีใครบอกนายเหรอ การมาในครั้งนี้เป็นเดิมพันที่ไปแล้วไม่มีวันกลับ
ทุย พวกเรามาเพื่อช่วยชีวิตคน
ฮะ นั่นมันก็เรื่องของนาย
คุณ
ฉันอดทนกับแกมานานแล้วแกเชื่อไหมว่าตอนนี้ฉันสามารถฆ่าแกแทนพี่เยาได้เลย ตามมา
เพราะเป็นห่วงเราจูหรอกนะคิดว่าคนอย่างฉันกลัวแกเหรอ
เร็วเข้า
งูยักษ์ พ่อบุญธรรมรอผมด้วย
ทำไมต้องยอมเสี่ยงเพื่อช่วยฉัน
คุณเคยช่วยชูจิ๋วไว้ ผมทนเห็นคุณตายไม่ได้ ทำไมคุณถึงได้ตามติดเศร้าชิงซาน เศร้าชิงซานไม่ใช่คนดีนะ เฮ้ย
ฉันคือคนที่เขาช่วยออกมาจากกองศพ ถ้าไม่ตามเขาจะให้ตามใคร
คุณหนูชิงหลัวรู้ขอบเขตของบุญคุณความแค้นดีช่างสมกับเป็นวีรสตรี คุณเคยคิดไหม ว่าเขาหลอกใช้คุณอยู่
หลอกใช้ก็ส่วนหลอกใช้ พอฉันทดแทนบุญคุณเขาหมดฉันก็จะไปเอง อีกอย่าง อย่าคิดว่าแค่ช่วยชีวิตฉันแล้วจะพูดอะไรก็ได้
ไม่ใช่กษัตริย์เจ้ามิ่ง
เอาจารึกผ้าไหมออกมา ฮะ ชิ้นส่วนคัมภีร์ชิ้นส่วนคัมภีร์ ที่แท้กษัตริย์เจ้ามิว ไม่ได้ต้องการบำเพ็ญตบะเพื่อเป็นเซียนแต่เพื่อลูกสาวจะได้ฟื้นคืนชีพ
อะไรนะ ลูกสาว
ที่เขียนอยู่บนนี้ใจความสำคัญคือกษัตริย์เจ้ามิวหลิวหลินขณะอยู่ในสงครามลูกสาวป่วยเป็นโรคประหลาดกษัตริย์เจ้ามิวทุกข์ระทมจนไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อและเชื่อในเวทมนต์คาถาตามหาถ้ำมังกรสุสานลั่วเทียนหวางซ่อมแซมสุสานผู้เฝ้าสุสานเปลี่ยนจากรุ่นสู่รุ่นทุกหกสิบปีจะบูชายันเด็กหนึ่งคนเพื่อเซ่นไหว้การร่ายคาถาของแม่มดเฝ้ารอว่าสักวันลูกสาวจะฟื้นคืนชีพมาได้ และหลิวหลินก็เก็บเอายาเสวียนชื่อที่ได้จากการบำเพ็ญตบะทั้งชีวิตให้แก่ลูกสาว
ศิษย์พี่จูเกอพี่เห็นอะไร
คือคนที่ถูกหลอกลวงเข้าใจว่ายาเสวียนชื่อทำให้มีชีวิตอมตะนิรันดร์
ฮะ หลบไป ยาเสวียนชื่อ ยาเสวียนชื่อ
ปีนั้นลุงหยางกับอารองลงไปที่สุสาน ก็เพื่อตามหาสาเหตุโรคของชีเย่
สีเว่ เด็กมากมายแต่อย่างน่าสลดอยู่ในสุสานก็เพราะกษัตริย์โง่เง่าเบาปัญญาคนนี้เชื่อว่าลูกสาวตัวเองจะฟื้นคืนชีพด้วยสิ่งนี้งั้นเหรอ
ที่แท้นี่ก็คือยาเสวียนชื่อ อยู่ที่สุสานลั่วเทียนหวังจริงๆชีวิตอมตะ ที่แท้เรื่องเล่าในตำนานก็เป็นความจริง
แม้แต่เขาก็ถูกครอบงำ
เฮ้ยพวกแกไอ้พวกปีศาจร้ายอย่าขยับตัวคุณหนูนะอย่าขยับตัวคุณหนู นี่ใครกัน มาจากไหน
ผู้ใหญ่บ้าน
คุณหนู ครับผมไม่ได้ปกป้องคุณหนูให้ดี
ฉันรู้แล้ว ผู้ใหญ่บ้านเป็นลูกหลานของหลิวหลินเป็นผู้เฝ้าสุสานในยุคนี้อย่างนั้นก็แปลว่า
เฮ้ยคุณหนู
อย่างนั้นก็แปลว่าสีเย่คือเครื่องบูชายัญของเขา
ขออภัย
เด็กๆที่หายตัวไปในสุสานลั่วเทียนหวางทั้งหมด เขาเป็นคนฆ่าทั้งหมด
คุณหนู กระผมไม่ได้ปกป้องคุณหนูให้ดี
ยาเสวียนชื่อ ยาเสวียนชื่อของฉัน
ทำไมถึงเป็นแบบนี้
ซากกระดูกเก่าแก่ที่ถูกผนึกลงศพเปิดออกแล้วกลิ่นซากศพจะกระจายร่างกายเปลี่ยนแปลสภาพในพริบตา
เฮ้ย พวกแกจะต้องตายจะต้องตายพวกแกทำให้คุณหนูของเราต้องตายตั้งแต่เยาว์ ฉันจะทำให้พวกแกลงหลุมไปด้วยกันตายอยู่ที่สุสานลั่วเทียนหวางให้หมด ตายให้หมด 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 เฮ้ย ตายให้หมด ตายให้หมด
เขาปล่อยหินมังกรเพื่อจะทำลายที่นี่
พ่อบุญธรรม
เวลาไม่มากแล้วรีบไป รีบไป
ไป
เดี๋ยวผมขวางเขาเอง
ระวังด้วย
ไปรีบไป เร็วเข้าไป ไป
อาจารย์ เฮ้ยเฮ้ย
พ่อบุญธรรมวางมือเถอะ ชูจิว
เฮ้ย
ชูจิว
ชูจิว นายจะไม่เป็นไรชูจิว
ตอนนี้ นักก็เป็นผู้เฝ้าประตูสำนักปันซานอย่างเป็นทางการแล้วหรือ
ปันซาน ชูจิว
ปันซาน สู้จิว
ชูจิว
ชูจิว
ฉันคิดออกแล้วเอาเรา เอาเราถูกมันกัดจนตาย ฉันจะให้แกชดใช้ด้วยชีวิต อาจารย์นะ
เชื่อ
อาจารย์นะ
ตายรีบหนีไปทำสุสานจะถล่มลงมาแล้ว
อาจารย์นะถ้าจะไปก็ต้องไปด้วยกัน
ฉันไม่ไป ฉันไม่อาจให้เรื่องเล่าโง่เขลาพวกนี้ตกทอดต่อไปได้อีกแล้ว
อาจารย์นะ
เมื่อกี้ หลุมฝังศพโบราณที่พวกแกผ่านมา มีโลงศพแนวตั้งอยู่โลงนึงไม่ใช่เหรอยังจำได้ไหม
จำได้
ผู้ใหญ่บ้านคนนั้น ก็มาจากตรงนั้นสวรรค์คือหยาง หวังใต้ดินเป็นหยินทางออก จะต้องอยู่ทางโลงศพแนวตั้งแน่นอน
ผมไม่ไปถ้าจะไปก็ต้องไปด้วยกัน
ไป
อาจารย์นะ อาจารย์นะ
รีบหนีไป
อาจารย์นะ
พวกเราปันสารสำนักทางใต้สายเลือดเดียวกันไม่อนุญาตให้ใช้ระเบิด ป่าเถื่อนเกินไปแล้ว